เอาวันนี้ครับพี่น้องที่มาซื้อซีนครับน้องกุ๊กโคครับพี่น้องเนี่ยโอ้
เอาว่าข่อย
โหคนสวยคือเก่าละสีงามครับโอ้โห
สูงไหม
ระพีบ่ทัน พักลงเหรอบ่ป่วย ลงพักเหรอ พักม่วงพักม่วงลงล่ะ ใช่เลย เอาบ่มันสิได้เติมกันเองบ่ลุงตอดกันอยู่นั่น
หาบักหน้าก่อน
ขาดแล้วหน้าก่อนคุ้มครับพี่น้องครับ
แนวกินเฮา
อ่าอันนี้เป็นจังไหนนี่คักบ่นี่
จะได้
กุ้งเต้นสมชื่อว่ากุ้งเต้นเนาะ
ไปน้ำ
อืม
อ่าสวัสดีครับสวัสดีตอนซีซอครับพี่น้อง
ยาลาบบ่ป่วย
เอาเมื่อนี้ครับสิไปหาอายหาไส้ครับพี่น้องวันนี้
พักยาลาบเพิ่นแนะนำตก
จ้าแม่น้องมันสินจ้า ว่าเบียร์ลูก
โอ้
สวัสดีครับ
กินหน่อยว่าท่านได้เทียนปากข้าปากก็ถอยทับเลยว่ามื่อนี้ครับพี่น้องเอ้ย
เอาว่าข่อยท่าน้ำเนี่ย
เราลี่ก่อนบ่
อืมเราลีเลยวะ
ข่อยลืมลิปสติก
เอาวันนี้ครับพี่น้องที่มาซื้อซีนครับน้องกุ๊กโคครับพี่น้องเนี่ยโอ้หุ่นกีหน่อยแล้วบ่ได้ท่าปากเราหยาดเราลบบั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 บเลย
เอาเอาว่าข่อย
โอ้ยคนสวยคือเก่าละอืม
เอาว่าข่อยท่าน้ำเนี่ยข่อยลืมไม่เนี่ย
อ่า ดาวพันในแต่งตัวมาแบบจู่โจมครับพี่น้องเมื่อนี้จะพยายามอายามไส้ครับแถวยโสว่าจะไปเอากุ้งสันดอกว่าเอาโลนึงครับ
เอาแขนแขนเมื่อนี่
เอาแขนแขน
นี่ครับพี่น้อง ยังเนื้อครับพี่น้องเนี่ย พ่อตอนน้องปานจะมาจอบหลักแต่เนาะ แม่ข่าพ่อได้ท่าปากเขียนคิวแล้วลบเลยวะ
ราคาเราก็งามคือเก่าล่ะ
โอ้
อ่า
ปีต่อมานี่ลงเฉียงเหนือเลยตอนนี้
ไว้เอามองแต่แล้ว
แม่หยังนี่บ่แม่นน้องควัน
ไม่ใช่
บีบี
ไม่ใช่เขาใส่
ดี ได้แล้วครับเนี่ย
เท่าไดล่ะยาย ยายพะนะขอโทษติดปาก
สาม
เนี่ย
เออเบาเลย
เท่าไหร่สาว
<laughs> ย้ายเลยย้ายเลย
บรรลุเรา
คนสวยเท่าไหร่คะ
ต้มนี่จักบาท
บรรลุเราจะมาขายให้แล้ว
อัน ร้อยสามสิบจ้ะ
ว่าคือว่าน้ำกันเนี่ยแหละนั่น
อ่า
เดี๋ยวไปจ้าไปก่อน
อาจารย์ก็เราก็เราพูดได้แล้วเลย
เดี๋ยวไป
ไปแต่ละที พอลองบรรลุหาเอินย่ายแล้วว่า
เออเลยเออเลย
ขอโทษขอโทษ
เออ
เอิ้นร้องว่าสั่น
ขอโทษ
อ่า
ไป
เป็นย้ายแล้ว
ไปครับ
เคยเอิญอยู่บ้านนะ
จ้า
ก็เลย
ไม่ยำปาก
ก็เลยย้ายตลอดเตี้ย
ขอบคุณหลาย ๆ จ้าบ่าวปุ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอุดหนุนไหมครับ
จ้า ขอบคุณค่
อ่า
แต่งหน้าแล้วเป็น
ะ
ไปครับ
ผู้ดีเด้
ง่ายคนเราผู้ดีตะเกาตัว เออ
เอา
เพิ่นกำลังจัดฉากอยู่ลุง
ฮอดแล้วพี่น้อง
มาหอดเลยลุงเลยบ่ได้เพิ่นจัดฉากอยู่
ว่ามัน มันเอาว่าที่สวยๆจังหน่อยสนุก
ไปสวัสดีครับ
เอามันสิถ่ายรัดอยู่ติ
มาลงมาแม่หอดแล้วดิ
ว่ามันสิถ่ายรัดตอนพระเอกลง
ฝนตกติคือสีเปียกๆว่า
ว่าแล้วฮดน้ำมัน
ว่ามันฝนตกไหม
เปียกฝนตก
บักม่วงคือบ่มี
ว่ามาถือ
บ่เอาเราบ่มีว่าสิมาให้อยู่แหม
โอ้ยมันสิเปียกคักแต่ว่ามันฝนตกบ่นี่
เราหดเราว่าอย่ามันไง
เอาฮอดแล้วครับฮอดแล้ว
อืม
เอาวันดีลงวันดี
โอ้ยคือมันคือคือสนามมวยแต่นี่ไหม
มันเป็นสนามไกลแล้วติ
เขาไปได้หนีออกบ่ได้ได้เด้นี่
ยังไงมันก็ยุ่มมากกันตัว
อืมไกลอ่ะ
พูดอันเฮ็ดสูตรแบบเฮ็ดนั่นอยู่นั่นอัน
ที่นั่งไปใส่นี่
น้ำไก่ลง
นี่ได้อันนี้มาฝากลุงลุงมาสิ
อาหารสิงโตเอาไปทางคุณเลยแล้วไก่ยอง
ใส่เอาไปใส่
นี่เขาไม่ได้ขายมวยนี่
เอ้ยเข้าไปในสุ่ม
ก็ดีแล้วแหละมันกันไก่ไก่พุ่น
ดีดีดีโอ้ได้เสียงใหม่
เออ เขาไปในนี่ต่อยว่าได้เลยต้องเขาต่อยต่อยอย่างเดียว
มัน
นี่พี่น้อง
คนนั้น
มันกินกินได้น่ะ
<laughs> อันนี้มาซื้อว่าหยังนี่จ้ะ
อัน บักกาแฟเขาก็มาใส่ซื้อใหม่เขาเขาก็ออกจากฟาร์มใหม่เขา
กาแฟ อู้กาแฟ
บักยังอีจังนี่
มันก็ออกจาก อี
โอ้อี
<laughs>
ยังไม่เห็นแม่พันธุ์ ก็สิหลายบาทเติมอยู่ถ้าเขาซื้อเขาขายก็ตัวละสามพันสี่พันน่ะนะขายเขาลูกมันหน่อยๆเอาอีนี่ละฮอน
อื ม เอาพันพันมีหยังเกาะ
ฮอนอเมริกันผสมบุหรี่มันหลายสายบ่แม่นนาอยู่ซุ้มนาอยู่กันอยู่เถียง
เออ เออ
บ่า กำลังสิเต็ม
เปิดน้ำใส่
โซลาร์เซลล์ด้วยนะ
พวกน่ะพวกน่ะ
โซลาร์เซลล์
อันน้ำน้ำในบ่อได้นี่
อันนี้น้ำได้บ่
นี่เราเปิดใส่ตา น้ำมันแห้งครับ
โอ้แห้งอีดีตัวล่ะ
อัน
ต้นต่ำๆอยู่
เราเลี้ยงกุ้งนี่บ่อนี่
เอากุ้งขึ้นไปลุง
บ่อของเราขึ้นไม่ถูก
เด้ น้ำบาดาลไหมพี่น้องมึงนะต้นบึบๆอยู่
แม่นแม่นกุ้งแค่ละตัวเคียงมาฝากได้
อ๋อ เขียงมาฝากไอ้ ได้มาเจิมได้เจิมพร้อมตัว
เจิมเคียงหาเนี่ยมาเจิมเคียง
ไปเบิ่งเทิงหมู
ชมสวน บักแวกเป็นได้บักแวกอู้บักเคี้ยๆหน่อยนี่เด้
เก็บโอเคสมเมื่อกินได้ปุ๋ย
โอ้ย
โอ้เอาไปกาได้เพียง
โอ้ยขวดกาไปหันปลูกหมดเลย
เจ้ ป้าบักเคี้ยๆหน่อยมื้อนี้ละมูน
คุณยุ้มหนึ่งนี่ยุ้มหนึ่ง
เอาอันนี้หมากอีหยังหน่วยใหญ่ๆนี่ นี่นี่นี่หมากอีหยังอ้ายนี่หน่วย
อะโวคาโด
บัวกระโดดตัว
นั่น
เจ้
อืม
บ่
มันมีจักต้น
เอาก็มีตัวเดียวนี่ล่ะ
เจ้
ปลอดสารพิษบ่ลุงนี่
เออกันอยาก อยากได้ก็เอาปอนตัวบ่ได้ฉีดยาจักเที่ยเด้
ติ แม่นบ่ล่ะ
เออ
บ่ได้สีมันแต่เทหดเอา
<laughs>
อยากได้ก็ให้มันยั่งนั่นล่ะ
เก็บกินได้ค่าสวนเลยพี่น้อง
นี่ของแท้
อืมอืม
ไปซ่า
อืม ของแท้
มาซื้อมาเมื่อวานต้นหนึ่ง
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบมันยังบ่ทันได้นั่นยังก็ได้ สามพัน รอบ
เอามึงเราติดตั้งโซลาร์เซลล์อันนี้ซื้อไม้ไว้นี่
เงิน
จักบาทแพงนี่
เบ็ดเสร็จหมื่นหกแต่ว่าติดตั้งเอาเอง
อ๋อ โอ้ติดตั้งเอง
อืม
หมื่นหกพัน
มันช่วงบ่ายมันสิรับได้บ่ล่ะบ่ได้เอาแหงนนำคือเท่านั้นเฮ็ด
ฮะ รอบมันบ่ทันได้เต็มที่ได้คันได้เต็มที่มันสิอยู่ประมาณ สี่พัน รอบนี่เขาก็ได้ สามพันเอ็ด
ผักแป้น
อืม
ผักแป้นเนี่ยเอาต้นมาปลูกแล้วเอาในมาห้อยนี่ลุง
โอ้หัวมัน
หัวติ
ไปไปแยกออกเลย กันเสียวไปปลูกกับเดี๋ยวให้แยกโยงคนให้
แกยิ้มออกบ่
เออแยกแยกแยกเป็นกีบเป็นกีบออกบอกแค่ออกคือ
อันผักยังก่อนแหล่ๆเนี่ย
มันหยังเขาบัว
ม่วง
อันนั้น นั่นตัว
สลัดหยังบัว
สลัด
ซื้อกันมันบ่สองสีนี่
แม่นสลัดคือกันอันนี้มันต้นใหญ่แล้วมัน
กินเดียวกัน
เออมัน
สิมีดอกอะตัวนี้
เออมันคนละพัน
ปาดบักเขือเทศครับพี่น้อง เต็มเลย
ออกลูกเลยได้ไหนนี่ <laughs>
ออกแล้วเตี้ย โอ้ ว่าสิโสกันมานำทางได้ยักตัว
ห้าตัว
ปาดทั่ว เอาไปเบิ่งครับพี่น้องออกลูกแล้วพอนะ บักแวกก็เป็นไปทางใดแวกอะ
นี่อยู่หันละ
เบิ่งครับแล้วว่าอีแวกพอนะออกลูกอะ
โอ้เนี่ยออกตั้งเมื่อใด
ว่าจะเรื่องมือมา วันที่ยี่สิบห้า
ใส่
อืม
โอ้โอ้เป็น
มันจริงตาบ้าง
ฟ้าอัน อันนั้นตัวนี้หมูอันเอ็นนั่นผ้าด้วยนี่หมูอันคือยังอีโม่ไหม ตัวนี้ไหม
เออมันนี่
เออลูกผสมโอ้มันคือตาหักแต่ โอ้มันตัวนั้นมันอันสีขาวแก้มลาย
แม่น
เออคือตาหักแต่คูรูคิรีพี่น้องนี่อีแวก โอ
อืมมันยำปากใส่แม่จังใดมันบาป
้ เฮ้อมันคือหัวจักติแม่บ่แม่
อีนี่บ้านมันแล่นนั่นไปอันขึ้นไหม
โอ้มาทางดังเฮินๆแล้วตัวนั้น
แม่มันยำปากเด้
บ่ดู หูหูคือหยังนี่
ยำปากนี่
อืม
หูหู หรือมันแปลกหน้าบ่จัก
แปลก
มันแปลกนะมัน
แปลก
หา
ถือกินมันถึงมา
ถือกิน
เออ
ย่านนั้นลูกมันน่ะมันหวง
แม่น
เออ
ลูก
เออ
ไม่รู้มันก็เป็นตาหักแต่พวกนี้โอ้มุกดีตัวละ
ห่วงลูก เดี๋ยวตัวเถือจักตัวตัวแม่จักตัวลง
มวยแม่ตัวเดียว
โอ้
โอ้ย
ย
นั่นตาเฮ็ดอัน
โอ้นั่นตัวแม่นั่น
เออ
หลายๆนั่น
โอ
เออ
ไอ้ตัวนั้น้หวงกี้ตัวนี้
โอ้
เนี่ยตาเฮ็ดแม่พันธุ์ต่อไป
อันนั้นนาอยู่เนาะแต่ว่ามันได้หน้าแม่มันหน้าพ่อมันเด้
โอ้ยมัน
ใช่
หมูซุ่มหน้าอยู่
เออน่าให้
แม่มันมันหน้ายาวเห็นบ่เนี่ยมันลูกผสม
อืมตัวไหนคืองามแต่
แม่นซุ่ม ซุ่มมันหน้าหน้าสั่นแม่ปุ้ย
อืม
อื
ออกแล้วครับพี่น้องนี่เอามาให้เล่าแต่น้อยๆทอนแขนนี่แหละ
ม ต้นน้อยๆเบิ่งทางนี้กัน พี่เดี๋ยวเราออกมาพี่
ตักออก เอาไปใส่เข่าใส่หน้านี่
สวดออกไปเลยบ่เอาขวดสวดเลย
ใส่ต้นไม้
แมน
แต่ว่าต้องเอาตัวออกกันบ่หรือบ่ออก
ใส่
บ่แล้ว
ใส่ผักนั่งห้างหญ้า
อันนั้นก็
นี่เดี๋ยว
อืม
ปล่อยออกมา
เราล้อมไว้นี่
เออปล่อยออกมายางน้ำมูนี่แล้ว
อ๋อ
โอ้นี่
นี่เราเทน้ำนั้นก็บ่ดูดอยู่นี่
พ่อได้เห็นมันเด็ดนั่นเนาะ
เออ
ไปว้า
กักบริเวณ
นั่นอัน ตัวเดียวกันบ่กับตัวมาน่ะ
แม่นก็นั่นล่ะนั่น
เออมันเส้นใหญ่ตัวนั้น
ได้ซีนมากครับจากร้านเคียงเนื้อเจน้อยครับพี่น้อง คุณ กินงามๆครับเบ้
ก็ทายอยู่
อคุณ
ตับก็มีแต่
เราหายพิเศษคุณนี่นี่
ทายลงใส่นี่ล่ะ
เราว่า
คุณ
นี่ตัวตัวนี้ล่ะทายลงนี่รถนี่
เราว่า ตุนเครื่องในใส่อ่อนดอกจอกพี่น้องครับเออผักเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องต้มครับ
เอาไฟมาใส่นะ เครื่องต้มสิต้มสดฮ้อนๆบ่มีแต่ดิบเด้ขอมีสุกบ้าง
ต้ม สุดฮ้อนๆคุณ อืมขอมีสุกบ้างพี่พี่นั่งไหนใส่กุ้งมาบ่ก่อน
มาใส่เยอะว่าซั่น
อ๋อว่าใส่อยู่ก่อนนะพี่น้องเลยอืม
ว่าใส่อยู่ไปเบิ่งเฮา
คุณโอ้
มันก็ใส่ที่ได้บ่
เอาก็ใส่เตี๋ยมาจักไปเบิ้งก็ได้คัน
โอ้ของกะใส่โอ้ยยามเมียจังยามหั่น
อ่าพี่น้องจากลอกเบิ้งปลานิ่นสานี่ครับนี่ ก็สิเฮ็ดต้มแหน่ลาบแหน่ไปสั่นละครับ หาเสียบครับเผาปลาครับปลานิ่น นี่สานี่แหละครับสาจ่าฉัดมาลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอันนี้พี่น้องเลย อ่าลองเบิ่งครับจะได้เผา จักเล็กจักน้อยบ่พี่น้อง ขาลุดครับผู้ถ่ายเก็บก็ถ่ายเก็บ โอ้ย
มันอีมอน
พี่น้องครับ เรากำลังห่าวขึ้นครับพี่น้อง
คนมาฝากมึงหนอมกำลังไทย
บ่ดิ้นบ่ดัน
คือว่าไปจะได้เผาปะ
เผายังเผาปลาแล้วเผาท่าน
ฮึเ
ป่ะ
พวกนี้เว้าเรื่องเผาท่านได้
ผาปลา เรามีสีนห้องทองอยู่ดอกว่า
ไปทางคุณบ่
คือมีกิเลสอยู่แท้
มันย่านขู่ข่อยบ่
บ่ได้แต่เบิ่งอาชีพมันก็ได้เยอะน่ะเพียงอยู่ลุง
ย่านคู
อันนี้มันจริงอยู่
เพียงอยู่ เดี๋ยวตัวหนึง
ย่านคูกับดังไฟถาที่
ไอ้ปุ้ยบอกข่อยดังไฟเนี่ยข่อยบ่ทันดังหรอก
ฮึ
มาพี่ไอ้ปุ้ย
ตัวหนึงอีหลีติล่ะ
ตัวหนึ่งอยู่นั่น
มันอีหลีมันปลาดุก
เอา ไปไข่ตัวนี้ โอ้สุกแล้วพี่น้องนี่กล้วย กล้วยโอ้ตัวหน่วยไง
เดี๋ยวค่ะ
หืม เตะปลาดุกตัวหนึ่ง
ในปลาดุกตัวหนึ่งก็บอก
เอาก็เป็นนักสันปลาดุก
ก็บอกหอย
นั่น
อืม
โอ้ยหลังมันเป็นอันนั้นมันเป็นอหย่าง
เมียห้อยเหยียบมันตะหน่อยบุ
เอาแม่ลุง
ย่านปลาดุกอะไปตามีที่โตมากนะเพื่อ
ตัดกล้วยแล้ว
น่าเพื่อนเอาขึ้นไปตายสัตว์ว่าตาเจียด
ตัดอยู่
กล้วยไข่พี่น้อง
กล้วยไข่
อ๋อมีแต่บ่เขาเลยโอ้ยฟันจดเลยยังแห้งเจอ
มันขึ้นไหม
บงไหม
อันนี้ไปให้หมู
ไอ้อีแบก
ให้อีแบบ
อีแบกได้ลูกไว้ลูกหาโตตื่นมา
ลูกหาโต
ลูกมันจะลูกโตไม่มงมุกเนาะ
เอาไปกัน
ไป
ไปให้อีแบบ
ไปลูกแหไฟป่าเนาะนั่น ครับบ่มีซีนดอกพี่น้องบ้านนี้ ซีนซีนซีน
ปลาก็ได้สองตัวอยู่ดอก
อ๋อ
เอาสิมันคือพลอยดีแท้
โอ้
เนาะ
เน้นๆเลยครับซีน
ตัดเส้นมันทางใดเลยปุ้ยตัดเส้น
แม่นกวงไปสั่นละ
ควงทางใดปุ้ย
นั่นละถึงแล้ว
ทางนั้นติ
แม่น เฮ็ดตอนไงเด้อหมดไว้มันหมดไว้เด้อ เดี๋ยวตัวหมูมีแขวเนี่ยเธอมีแขวอยู่
เอาเอาเอาเครื่องหนึ่งจังซี่เอา
อืมเออจังสั่นละ
สินะ
แม่น ซอยครับใกล้แล้วแล้วพี่น้องครับ
เอาไป ย่างกุ้งมาก่อยนะ
โอ้ย
คันมาหาลุงบ่ได้กินกุ้งนี่ซะมาบ่ฮอดลุงเลย
โอ้ยซ้ำบ่แม่นซ้ำบ่ได้มาหาลุงอะสิบ่ได้กินกุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นจากสากัน เอาซะแท้
ตึกปลา
เราบ่มักเอิ้นปลาเราบ่มักกล้อง
เขาเลี้ยงใส่กระสังเขาได้ลูก
อืม
เอาปลาบ่มากล้อง
เห็นในคลิปไหม
แม่นปลาบ่มักกล้อง
มันคือสิบ่สะอาดหรอกผมว่า
เดี๋ยวเราขึ้นมาเพิ่นจะพยายามกุ้งเฮา
แต่เราบอกว่าดังไฟหลัด
ฮึดังไฟไปถ่ายอย่างดีพี่น้องครับ หมู่หมาน้ำดังไฟดัดนี่แหละคือ
เกี่ยวบอกไฟดักไฟเห็นมันบึ้มบึ้มอยู่เนาะก็ว่า
มันบ่ได้กิน สารอาหารเนาะ
อืม
มันสิได้ มันหมดตมพี่ปานนี้
ฝากน้ำครับก่อนนะ พอดีครับเราไปยามกุ้งมาแล้วครับพี่น้องยามสองหลังยามบ่หมด
ตอนแรกว่าสิซอย
อืม จำผู้ยำบ่ได้ซั่นดอกว่า
มีแต่สว
อืม อิหยังซอบ่
สูงไว้
เจ
ถุงไว้
รับมุกบ่ทัน
เอา
ได้น้ำปูรุด
เอา อันนี้ครับ
ฟักไว้นะ
ฝักให้เล่าให้เล่าขั้นสม
อันนี้ที่เอาสำนีพ่อแล้วพะนะ
โอ้กินบ่หมดครับนี่อันนี้ขั้น
กินบ่เบิดอันนี้เดี๋ยวฟักให้ลุงผักกันสม
แม่นครับ ขั้นสม ไว้จะกินสองตายาย เอาครับบัดนี้ เพียเอาเรียกได้เลย
เพียอยู่ใส่
กุ้งสนอก
กุ้งกับซิ่ว
อืม
เพียกับพี่อันเดียวกันนั่นนะ
เพีย
อืม
คนละคนบางบ้านเพียบางบ้านพี่ บางบ้านพุ่น
เอาเรียกออกอยู่ติลุง
ปลามัดนะ
ฮะ
ไม่กินใจกันหลด
ฮะ
มันที่แซ่บโพด
อืม
มันคือกบหน่อยเลย
อืมมันกบหน่อยกินได้เยอะสิ
เออ
เออหวกกันเนาะ
โอ้ อันนี้สายหัวดีเลยสิ
เออ เออ
มันคือกบหน่อยเลยสิ
บีบบีบเคี้ยวยำกรุบเลยบอกหวกกบ
เพราะเป็นปลาบ่หัวเนี่ยมันกบหน่อยยังไหวอยู่สิ
เออ
อย่าบอกอะไรป่าข้อแข็งมาสิไป
เอา ตีมากันครับ
คือมา คือมาจูหวกมาเดี๋ยวจะปวดเลยวันนี้
จูหมด
แต่ปลาซิวกับว่าคักกันที
บ่มีขี่ไข่เนี่ยติบ่มีขี่ไข่เนี่ยติหัวก็ได้
พี่น้องครับซอยหอม
ลูกมีฝาเบียร์บ่
ผักแป้น
นี่
ได้แยกออก
ซอยหอมครับพี่น้อง
หอมตะไคร้
ใส่ลาบน้ำใส่ก้อยกุ้งน้ำ
ได้ยินบ่
ย่างหลายนี่ เออ
จ้า
ก็ห้านั่นเอาให้
เนี่ย
<laughs>
มีแต่แนวอยากได้มาดิเออเจ้าเจ้าโอ้ย
อยากได้
ไปแบ่งออกไม่เขาบ่แบ่งเอาไว้อยู่เด้
ครับมันคนลาบครับ
จงไว้อยู่นั่นให้มันแก่
คนลาบครับกำลังโซกันเรียกผักสายปลูกครับพี่น้องมาพอกัน
อืม
เอา
วันนี้เป็นแนวเสียวอย่างเดียว
อืมสายผักสายผัก
นะคนลาบครับพี่น้องมัน
แต่ว่ากันแถวดีกับสิพอได้อยู่ดอก
ผักลงเหรอบ่ป่วย
ลงเรียบร้อยแล้วเด้
ผักผักม่วงผักม่วงลงล่ะ
ปิวลง
ย่ามมันก็จังไปต้มอยู่
อืม
เออ
พอได้อยู่ดอก
นี่ของแท้พี่น้องเอ้ย นั่น
นี่แหละมันนี่ลาบยาโสได้เพราะว่าอยู่ยาโสมันนี่
เออลาบมันน้องบัว
อย่างวัว
อืม
อ่ะซิมครับบัดบัดว่าผิดหวังนะตะเกา
เป็นตาเสียบ่ดอก หายากฟังกันดูน้ำได้บ่
ห่วย ส่วนหนึ่งมันสิฆ่าได้ส่วนหนึ่งลงแล้วได้มันสิดึงกันได้คือปลาติดเบ็ดเนี่ย
อืม แจ่วดีพี่น้องครับฟันเฟือง
จองไว้เด้เตี้ย
อืม เป็นได
อืมไปเลย
เอา
อืม
บ่มันสิได้เติมกันเองบนทุ่มตอดกันเจ้านั่น
อืม คือหยอดเลย
สุดยอดฮอดไป
แซ่บ
คักขนาดบาดนี้โอ
แม่ม้
ยมาเด้อพี่น้องบาดนี้ ลาบงัว
ลาบงัว
แต่บ่มีแตะขัวไก่ท่อนล่ะ
ขัวอยู่หลายอยู่นี่
บ่ ฮะปิดจะได้ล่ะ
นั่นละ
มันคือบ่แตก
ปลา
นะครับมาหาไอ้ไปกินก้อยกุ้งกับซัมโมมาเลยพี่น้อง
ซัมมาบ่ฮอด
นั่น เอาครัวครับ
ซัมมาบ่ฮอดลุง
ลงไป
เพราะว่ามาบ่ได้ก็ต้องมีเมนูก้อยกุ้ง
น้ำข้าวเหนียวเหมือนกับบัตรซีเมียก็จังสิยามอีกอันนี้ยามสองหลังพอได้กินซื่อ
อันยำสองหลังยำเมียยำเอาอีกเมียพร้อม
เอาว่ามันรถเก๋งสตาร์ทไปแค่รถปิกอัพดิ
เกีย
โอ้ย แต่อยู่ในบ้านนี่โง่มาเสียเราหลายขวดอยู่
หน่อยๆนึงเด้ปุ้ย เอาละ อย่าใส่ต้มน้ำ
มันกรีดเสมออยู่ในบ้าน
<laughs> มันห้อยไปที่ของเพิ่นเนาะ
เนาะ
อืม
บักนาวเด้
มันป่าเพิ่นไว้
เอาแม่นบ่ที่เฮียนพ่นบ่
หาบักนาวเขาครัวเด้
หน้าห้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขวดใส่เราดิ
เด้
อันเดียว
ว่าไปของอัน
หาบักนาวก่อน
เดี๋ยวหน้าก่อนคนกันพี่น้องครับ
อันเฮียนนั่น ติดไปหลังตะวันออก
อืม
อืมบักนาว
เนี่ย หาทิ้ง
น้าวเดี๋ยว
สองตัวนี่แล้วคัน
ย่ากุ้งเต้น
คันคันว่านยามมื้อเช้าได้โลดครับ
โอ้
บ่ได้ ว่านไว้ยามมื้อเช้าน่ะ
อืม
เมื่อหลายอยู่ตัวคือหมาสิแม่นซะบ่
ชิม
คนบ่อยู่ทั้งหมาทั้งไก่ทั้งอัน
ทางนี้ ทางนั้นโซจากได้ไก่ไปปล่อยอีกเลยล่ะ
แต่ว่ามันปลาบ่ได้ มันนั่น หมามันกลายทางดู
จานก็แซ่บไป เห็น
โอ้ยลูกกูเป็นหอยะ
เห็นไก่อย่างเกิด
ว่ามันอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ไก่ตี
ฮะ
จานดี
ปาดเบิ่งเนี่ยล่ะ
มันบ่ไหนได้แล้วเนี่ย
พูดไหม
สาดกล่องไปน้ำแน่นั่นน่ะ
ว่ามัน ว่ามันให้ยนะ
ไก่อะ
ว่าได้
ปาด
อันนั้น บ่ไปหยังสีทอมาที่ง่ายออกไปซื้อ
จากคนก็อดซิลล่า
ปา
จุนปีก
เออเอาไปหั่นก้อนไก่อ่ะ
ดเบิ่งเนี่ย
ซื้อสีมาตรงนี้ว่าสิ
เนี่ยคือกันยังเอา
ง่ายไปไปเมียนหมองไม่สิทาสีไม่หั่นมัน
เอา
หันมันหลายโพดเราไปไว้ทาง
ลอกไปเบิดเลย
ไก่ง่อย
สารคามก็ได้ดอก
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาซ้ำเดียวนี่ละมาพี่น้องครับก้อยกุ้งครับ เฮ้ยเลย ว่างกุ้งหน่อยอยู่นี่อยากมียังยามมาไหม
มาเด้อพี่น้องแนวกินเฮา
อ่าวันนี้เป็นจังไหนนี่สิคักบ่เนี่ย
เขาเศร้า
ก้อยกุ้ง
เขาเศร้าเฮา
โอ้ออกเสียดาย
อืม
กุ้งเต้นสมชื่อว่ากุ้งเต้นเนาะ
ดูกันน้ำ
อืม
ยำไหมล่ะ
โอ้ยเพื่อให้กินจะเฝ้าไข่
อืม
สุดยอด
แซ่บอยืนบ่
อย่าพักอ่ะ
อืม
บี
อันนี้อันนี้เดี๋ยวชิมทำกันยำทีละอย่างก่อนมัน
บีปลาคอ
ใช้บีปลาคอ
จะปนกัน
นี่แม่นว่าบีปลาคอวะ
บ่แม
บ่พักเป็นน้ำ
่นผักเบนน้ำ
ผักเบน
เวียดนามเจ
เนี่ย
แม่นเอามาเบิ่งไกลๆ
เอา
อืม
อืมพักเวียดนาม
เอาทางนี้ก็แม่นต้มนะจ้ะมาเด้อพี่น้อง
นี่แหละเขาว่าอยู่หนองน้ำไต้ปลาเบนนั่น
มา
แล้วก้อยกุ้งบาดนี้อันเสียมันนี่บาดนี้
มันเริ่มเจ็บบ่เจ็บต้นแล้วสู
ลงไปปอกกันคือเก่า
เออแต่ว่าต้องกินคนละเทื่อปนกันทั้งเก่าหั่นล่ะกันกินพร้อมกันมันสิเสียรส
อยู่พุ่นก็มีแต่ว่าหันบ่บ่แม่นอันนี้
อืม
อืม
มันนั่นสมดีแท้เด้มันนวลน้อย
มันเป็นนั่น บักเขือเทศกินสดแหม
โอ้
เป็นไงคือ
คนชิงลูกแซ่บ
โอ้คักเนี่ย ป้า
เก็บมาเบิดเลย
พี่น้องครับในไก่เราไหม
กุ้งเราเต้นนี้บ่หรอ
อืม
อ้าว
อืม
เอาไปฝากพี่น้อง
ไปพี่น้องไปเลยลุยครับนี่ก้อยกุ้งครับพี่น้อง ลาบงัว ผมต้มแซ่บครับ
อันนี้บักบักม่วง
อัน
อ่าลุยลุยลุย
แซ่บแซ่บนั่นแซ่บ
แซ่บๆครับปักหมูทั้งขางครับพี่น้อง
ไอ้ปุ้ยจะว่าท่านหิวติ
อ๋อป่านนั้นบ่รู้สึก
บัววันหิว
จะถาปานบ่เจ้าว่าอยากกินอันก้อย
อืมก็สิไปซิมจักเล็กจักน้อยไปอืม
<laughs> เจ้าว่าให้เขาถาปาน
ลุง
อืมอืม
ตัดหรอบ่เอาพอดีแซ่บแซ่บซั่น
แซ่บแซ่บ อืม อ่ะลุยแม่น้อมเพื่อจะเศร้าทาง
เอาจะเฝ้าถ่ายอยู่
เจอ
ถ่ายอยู่
อืม
ถ่ายแนวลูกโดด
โหทาลูกโดด
โอ้ลูกโดดไปเอากัน
อืม ลูกโดดก็กระเทียมลุงผู้นางมอก็มูน่ะอย่าว่าซี่ว่าสั้น
ไปไปเอาไม้ลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยไปเอา
บ่หมักพริกน้ำมูนั่นก็ได้เด้อแม่บักแทกไปก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่บักพริกแห้ง
เออไปไป
อัน
อีกบ่มี
ซุ่มอยู่ต้นบ่มี
หุงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้กินเขาวแล้วครับ เมื่อใดพี่นางเมื่อนี่สิ
เพิ่นซ้อนน่ะเอาเลยมันมันซ้อนบ่
โอ้ลุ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 โอ้อ่ะนี่พี่นาง
มันมันหวานนะมันหวานอยู่
พันนี่ยังพี่นางเนี่ย
อู้จะมันพันเนี้ยวะ
อ่ะก็ละ
จะเป็นหน่วยบ่สวยแล้ว
โอ้ยนี่ละของแซ่บ ก็สวยไปกระถากเอาก็ได้ดอกเราบอกหุ้งครับมันนี่ได้ปักเคี้ยเคี้ย
ที่เที่ย
หุ่นป้าดงามครับ
เราว่าเอาไปฝากกันหมู่พญรุ่นน้ำแน่
เคี้ยเคี้ยหน่อยบ้านเฮา
มันหลายค่ะอีหลีพุ่นน่ะ
กาจ๋าอยู่กินบ่ท่าน
กินบ่ทัน ว่า
อันนี้ต้นอะโวคาโดบ่
อะโวคาโด
อันนี้ภาพยนตร์หนังบ่เนี่ย
อันนี้บักโคโล
หึ
บักโคโบ
ไปเทียบหนังครับ
บักเขียบหนัง
ป้าจะมางามแดงจึ้งครึ่ง
โอ้ยบ่แม่นมีแต่ซ้ำนี่เด้อ้อมสวนอยู่อ้อมพุ่นอยู่สตอก็มี
คน คน พูนพี่น้องครับ
โอ้ ยเป็นพวงเป็นพวงอยู่ บ่เขียสม
ปูนมันนึงขึ้นเคี้ยทางปูนท่านั้นเล่ากลครับ
นี่ล่ะปุลุแล้วว่าใส่ตำบักหุ่งมันแซ่บ
พักแป้นไปปลูกครับท่านนะ อืม
มันแป้น
นะท่านนั้นบอกเลี้ยงเมียใหม่แล้ว
เมียใหม่เมียเก่าเอาเมียเก่ามันหลอดกันลุง
<laughs> เมียเขามันหลอดกัน
เมียใหม่ก็เอาไว้หันซะกัน
อืม
เอา เอาเมียเก่าซะกัน
อืม
เมียใหม่ก็บ่จังเอา
อืม
อืมพวกหยอก
ตัดหลายๆตัดเอาเลย
หยอกกันซื่อๆได้พี่น้อง
อืม
เฮ็ดอยู่แต่ว่า
เอา <laughs> ลาบเอาโลดพี่นางน้องครับเราเปิดไว้ตะกอนมาอีกไหลจากจาก
นอกเดียว สี่ชั่วโมงแล้วแหม่
น้ำเต็มกล
ที่เฮาอยู่อันนั้นอยู่อยู่นี่แหม่
ฟ้าถวมสองนิ้ว
แดดอ่อนพุ่นแล้ว
สามนิ้ว สองนิ้วครึ่ง
แดดอ่อน แดดอ่อนยังสิปิดพะนะ
แดดอ่อนมันก็บ่ไหลคน
เบิ่งแน่เราเปิดน้ำใส่สาครับ แม่นบ้านเฮาเป็นจังซี่คือสิดีเนาะเบิ่งแน่น้ำไหลจากจากพี่น้อง
โอ้ยของเฮา หลังปิดเครื่องชั่วโมง
สี่ชั่วโมงแล้วครับนี่ไหลเต็มโกนคือเก่าครับ อ่ะมาดิครับพี่น้องมายามกุ้งน้ำกันครับบัดนี้ก่อนสิกลับบ้านครับพี่น้อง หลังนี้มันแม่นเรายามเราบ่พี่นาง
ยามแล้วมันก็เข้าอีก
ยามยามก็ต้องยาม
โอเคยามเบิ่งเอา
ผู้ให้เบิดบาน
เออเสียงน้ำตนว่ายามขึ้นวันผีหลอกบ่เลยน้ำแห้งครับพี่น้อง
มันก็ใส่เนาะ ซ้ำบ่คือยังบ่เห็นจักโต
พอสองนิ้วครึ่งมันตัวนี้
ผู้สาวพุ่นก็มีติ
ห่วยมันมีแล้วบ่มีนะคงจากบ้านนี่
เบิ่งเสียกโลดสังเกตเสียก
ทางพุ่นมีเสียบไว้
พุ่นหลังหนึ่งทางพุ่น อันนี้
อีกหน่อยนึง
อันนี้เรายามแล้วพี่นาง ไปเบิ่งอีกอันอื่นเรายามไปก้อย
ก็ใส่บ่พอสามสิบนาทีเนาะ
เพราะว่าเรายามสองหลังมันสิพอได้ไปก้อยแล้ววางสิแล้วว่าคั่น
ต้องหลังทางใดผู้
จากที่มันอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะคือ
เอาไปใส่จักหลายย่อง
โอ้นี่คือเต้นดงแดงดงแดงค่ะ
เอาขึ้นมาดีๆหน่อยไหม
ฮะ
สั่นสั่นลง
เฮ็ดทางใดหันไอ้ปุ้ย
นั่นมันมีหนมองบีบอยู่นั่น มันก็ตกมันมันเลิกอยู่ในสายทาง
บีบ เออนั่นละ
เย่ ขึ้นไปกัน
เอาใส่กระมัง
สั่นลงเนี่ย
บ่ได้พ่อ
เอานี่มา
ห้าบาทเด้
เอาเอาหุ้มไว้เออนั่นละไปอีกบาน
แต่สั้น
บ่ได้เป็นล้านคือลุงเด้
ฮึ นี่จะโจกกระเป๋าตืมเด้อ
พ่อห้าบาท
จังไปที่ออก
ยกไม่แม่นบ่
ถ้าจังไปที่ออกทีเดียว
แม่น
แล้วโจกไม่ได้นี่
ว่าตลอดหัวจัก
อันนี้มันเลิกอยู่ฟัง ฟังสายบัวนี่นะมันเลิก
เปิดน้ำใส่จะไว้มันสิเต็มสา
ปลาเฮา โอ้ยมันหยัง ปลาหมัดหลาย
ปุ่นปลามัดเอาไปหมก อ่ะเนี่ยไปเททีเดียวหน่วยนี้ครับนี่ หน่วยว่าหันเราเอาน้ำใส่ไหม ไหลเห็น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 ทุกคนน้ำออกดีครับ
ยังแบ่งอีกเนาะ
อ๋อมีแน่อยู่ดอกมีบ่อันนั้น มีบ่ อ๋อตอมเลย แม่นหมดเลยนี่
แม่นหมด
เดี๋ยวถ่ายอีกเอ้ยงามครับ
พุ่นพุ่นป้ากำลังมา
อ๋อ
แล้วเอาได้บ่ล่ะ
มันลงเลิก
ล้างนั่น
มาเบิ่งครับ
บ่ได้ มามาจับขึ้นให้ก่อน
ปาดโอโยอยู่บ้านนี้
ได้ละมองได้ละ
ป้าจังเฮ็ดอัน
นี่ไหมบ่เอาตัวนี้กัน
เอาเสีย เอาน้ำออกบ่ จักหน่อยบ่ มันมีอันกุ้งแล้ว
มันมีกุ้ง
มีกุ้ง
ตัวนี้มันเสียกมันขาด
ปา ดเว้ย
แทนหอมมัน เห็นเราเห็นบ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
นั่นนี่ท่านได้ออก นี่ออกแล้วพูด
เอาเต็มแล้ว
แต่กำยากอยู่เพิ่น
นี่มันขาดเสียกมันเฮ็ดยาก
อืม
อ๋อนะท่านในหมดอยู่พี่น้ำ อ่อนซ่อนน้ำ
เดี๋ยว ต้นรูปเบือบ
อืม
บ่เหมือนเป็นสามชั่วโมงเหรอ
สามมือสี่เหรอกู
สามสี่ชั่วโมง
เจ้ามือเสา
แต่สามโมงแต่สองโมงหอดเตียงบ่
อ๋อ โอ้อันนี้ไหมโอ้โยเลย
นั่นล่ะ
ปาด อ่อนซ่อนกุ้งเนาะ
อันนี้ใส่บ่โดนเด้ แล้วว่า
เจ็บกินสิ
บ่มันเหี่ย
ใส่ละปอง
พูดพูดข้างล่างผม
ใส่ละ
พี่ ตึบ
อืม โอ
พูด้ โอ
ปลามัดมันบ่แม่นปลามัดดอกนี่
้ ปลายัง
จักเลย
ปลาเห็ดสิ
ตัวใหญ่
ปลาเห็ด
ตัวใหญ่
แม่น นี่คืออะไรครับ
กลายพันธุ์เห็น
อันนี้น่ะเอาน้ำคลุกคลิกจังซี่แล้ว ใส่ใบย่อมซั่นดอก
แม่น ปลา อ่อนซ่อน
เอาเอา
เทั้งน้ำเทั้งกุ้งพี่พี่โอโยอยู่ทางพุ่น้
โอ
เฮียปาด
คนน่ะ
ขนาดใส่ว่างสวยๆอยู่เด้เนี่ย
เอาเอา
อ๋ออยู่ใส่ละปลา
พี่พี่มันคลองเสียก
เอา
ได้ละพี่นางพี่พี่อยู่พี่
ใส่ละหัว
พี่ ผูกมันอยู่พี่
มันบ่ดีคือจังอัน
เอา
อยู่กลางเต
อืมคือกลาง กลางมันไปใช้งาน
เอาแล้ว
ของโจโกขาวจากภาค
ตัวนี้นะ
พูน พูนโอ้โห
เอาเถอะ เสียงน้ำก็คล้องกัน
ตรงนี้
เอานี่ให้มันเนี่ย ให้มันอาศัย
เนี่ย เอา พูนแต่ละอันโอโยเอเงี้ยอยู่ มื้อนี้ใส่วางได้ใดบ่พอชั่วโมง
แม่นแล้วยามสาม
เราไปก้อยกินแล้วจะมาใส่ไหม คน เอ
หลากกันไปสั่นกัน เอานี่ขึ้นเอา
อ ของค้าขาวจากฝากเศร้าเบิ่งกันนะ
เหยียบกันไว้ หืม
งามครับพี่น้องครับ
งามคักหน่อยพุ่น โอ้ยกินข้าวอิ่มเนาะ
คุณ นี่ โอ
กินด้งเดงดงเดงอยู่
คักแน่พี่น้อง
แต่แนวเดียว เศร้าข้างไหนเดียว
มันสิตายเอาละมันสิไปเล่นมัน
ข้าเสียวไปบ้านพุ่นน่ะ
แม่นมันสิตาย
งามคักเนาะ
ไปเฮาบัดนี้
ไป
ครับหลายคักพุ่นมันสิได้ล่ำลาเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ
นี่แหละ
มื้อนี้มาเอากูน้ำบายน้ำไส้ครับพี่น้องพร้อมมาเคลียร์ๆที่ดากรถ
หลายๆอย่างพุ่นนะ เต็มรถอยู่ใดแนวใด
อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับนี่ล่ะบัดนี้เอา
เอาขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกวันจ้ะที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยจ้ะครับมาถนอม
บ่ครับพาเวท
ลาเด้อแค่หาหน่อยใช่ค่อยหวังเคยอยู
นั่น นั่น
่เอาล่ะล่ะสวัสดีครับ
อ่า
อ้าวดีจ้ะหวัดดีไอ้
ง่วงไปทางโล่งใหญ่ผุดไปแล้ว
โอ้ยเราเรา
โอ้ไอ้พะ
เราได้ซอสไปแล้ว
เราเมาน้องพรแล้วนั่น
ดีลุง